สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับก้าวนะครับที่ Sumo Car อีกแล้ว วันนี้ก้าวพา special guest นะครับแขกรับเชิญพิเศษของเรานี่เลยนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมนรเดชนะครับ ผมตั้มนะครับ
ครับผม
ซูโม่คาร์ครับผม
โอเคนะครับ ก็พี่ตั้มนะครับจะเป็นผู้บริหาร Sumo Car ของเรานะครับ ดูแลเรื่องรถนะครับ วันนี้พี่ตั้มเอารถอะไรมาครับพี่
วันนี้อยากนำเสนอรถกระบะนะครับผม
ทำไมวันนี้ถึงต้องเป็นกระบะครับพี่ตั้มทำไมเราต้องใช้กระบะครับพี่
รถกระบะเนี่ยเป็นรถยนต์ยอดนิยมเลยนะครับ คนเนี่ยเขามีโอกาสที่เขาจะขนของหรือขนคน คือมันใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเลย
หลากหลายมาก
หลากหลายใช่ครับเรียกได้ว่าเหมือนเป็นอเนกประสงค์เลยครับ
ผม
งานครอบคลุมมากกว่ารถเก๋งอีก
ก็คือถ้าใครที่มีโอกาสได้ขนกระบะก็เป็นรถที่น่าสนใจนะครับไว้ขน
จะขนมากจะขนน้อย หรือจะไม่ขนเลยแต่ชอบ feeling ในการขับกระบะก็ได้เหมือนกัน
ครับ แล้ววันนี้สามคันทำไมต้องเป็นสามคันนี้ครับพี่ตั้ม
เริ่มจากตัวตัวนี้ก่อนเลยครับ ตัวแคป เป็นประเภทที่ได้รับความนิยมสูงสุดยอดขายเยอะสุด
ครับผม อ่า ยอด อ่ายอดขายเยอะที่สุดในตลาดคันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าแคปแต่ตอนที่ก้าวมาทำงานครั้งแรกก้าวก้าวไม่รู้จริงๆอะไรคือแคปครับพี่ตั้มเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
อ่า อ่า กระบะแคป กระบะแคปก็คือ กระบะสองที่นั่งนะครับ แล้วก็จะมีที่นั่ง
ครับ
หลังคนขับ อีกสอง อ่าเขาเรียกว่าสองคูณสอง
อ๋อ
สองบวกสองนั่นเอง
ครับผม คนขับนิดหนึ่งฮะก้าวอยากรู้ว่าข้างหลังเนี่ยผู้โดยสารนะครับจะสามารถขึ้นไปนั่งยังไง
โอเคได้ครับ
แล้วจะเป็นประมาณไหนพี่ตั้มลองเลยครับปรับเบาะตามที่พี่ตั้มปรับใช้งานเองเลย
อ่า โอเค พี่ก็จะปรับ ประมาณนี้นะ
อ่าอันนี้คือทรงของพี่ตั้มแล้วถ้าเป็นฝั่งของก้าวเองผู้โดยสารนะครับขึ้นนั่งนะฮะ
อ่า ครับ
โดยปกติก็จะเป็นคุณพ่อนะฮะภรรยาแล้วก็เด็กๆนั่งข้างหลังแต่นี้ลองดูนะฮะในฝั่งของแคป
จะไว้ของก็ได้ ครับ
ตัวของก้าวเองเป็นไซส์ผู้ใหญ่ก็สามารถนั่งได้สะดวก
ไม่อึดอัดนะครับก้าว
ไม่อึดอัดครับเข่าก็พอดี
เข่าไม่ชนนะ
นะครับไม่ชนไม่ชนก็เหลือพื้นที่ขยับขาได้นิดหน่อย
เพราะว่า อันนี้พี่ยืดบอก
ครับผม
ยืดไปพอสมควรนะ
อ่าก็นี้เป็นท่านั่งของพี่ตั้มแต่อันนี้ก้าวจะบอกว่าสมัยก่อนไม่ได้ขึ้นลงง่ายขนาดนี้เพราะอะไรอ่ะพี่ตั้ม
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่
ลองดูนี่สมัยก่อนมันเป็นแบบนี้
แล้วลองปิดดูครับ
ครับผม
ปึ๊บ
เมื่อก่อนเวลาจะขึ้นลงนะฮะ
เวลาจะลงใช่ไหม
ผู้โดยสารนี่ลำบากเลย
อ่า ต้องเปิดอย่างนี้ครับ
ครับแล้วก็ดึงเบาะ
แล้วต้องเลื่อนนี้อีก
โอเค ดูขึ้นลงยากแต่ถ้าสมัยนี้ เรา
เดี๋ยวนี้แค่เปิดมาตรงนี้เลย
เปิดแค่นี้แล้วก้าวก็สามารถลงได้เลย ซึ่ง
Smart Cab Open Cab
อืมแล้วแต่ยี่ห้อจะเรียก
สะดวกมากๆเลย
ใช
ใช่แล้วแต่ยี่ห้อใช่ครับ
่ คือสมัยนี้ก็สะดวกขึ้นเยอะนะครับแล้วพื้นที่ข้างหลังเป็นไงครับพี่ตั้ม
เอ่อกระบะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกระบะประเภทตันครึ่งนั่นหมายความว่าเขาจะบรรทุกของได้ประมาณ
อ่ะฮะ
ตันกับอีกครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ
ตัน อืม
หนึ่งพันห้าร้อย กิโล
ครับ
นะครับมีแหนบ
ก็พื้น ครับ
รองรับ บรรทุก
เอ่อการขนของ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
คันนี้มีล้อแต่งมาด้วยครับ
คันนี้บอกเลยว่าเด็ดนะฮะ
แม็กใหม่ยางใหม่ครับสามเจ็ด
ก็ ครับผมพี่ตั้มด้านหลังมีท่อด้วยนะคันนี้
อ๋อเหรอโอ้โหท่อซิ่ง ทรงวัยรุ่นมากๆเลย
อ่า มีท่อไทเทเนียมมานะครับอีกเส้นหนึ่งสรุปในฝั่งของกระบะแคปนะครับก้าวตัดมาให้สั้นๆก็คือสำหรับคนที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะขนคนหรือขนของมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะสำหรับขนของมีพื้นที่เล็กหน่อยสำหรับคนที่เป็นผู้โดยสารแต่ฝั่ง
อ่า
เอ่อฝั่งคนข้างคนขับก็ปกติสบายเหมือนเดิม
ใช่
ถัดมาพี่ตั้มชอบเป็นคันไหนดีฮะระหว่างคันขาวกับคัน
อันนี้เลยครับขวัญใจวัยรุ่น
น้ำเงิน อ่า
<laughs> สี่ประตูครับผม
เป็นกระบะที่เป็นสี่ประตูเมื่อกี้ถือว่าเป็นสี่ประตูไหมเปิดสองข้าง
เรานับที่มือจับไงครับเก้าประตูมีสองบาน
ครับผม
ประตูมีสี่บานแต่ว่ามือจับมีสองบาน
โอเค ครับผม
อันนี้ก็คือคันนั้นก็คือเป็นเป็นแคป
อ่ะ ครับ
แต่ว่าคันนี้มือจับสี่บานเลย
อันนี้คนที่จะใช้จะเน้นด้านไหนอะครับพี่ตั้ม
ก็คือ นอกจากขนแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะเน้นคนด้วยตัวแคปเนี่ยก้าวบอกว่าอาจจะได้เป็นลูกเด็กเล็กแดงเนาะ
เออ ครับคนนั่งข้างหลังจะเป็นเด็กๆหน่อย
น้องๆใช่ก็คือคนตัวเล็กๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่สบายนักสำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับอาจจะค่อนข้างอึดอัด
ตัวเล็กๆหน่อย ครับ ครับคันนี้
แต่สำหรับสี่ประตูเนี่ย
อ่า
ความกว้างในห้องโดยสารเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับผม
เบาะคู่หน้ากับเบาะคู่หลังเนี่ย ไซส์ขนาดเท่ากันเลยตัวเก๋งเนี่ยคือเท่ากับรถเก๋งเลย
ครับก็คือเท่ากับเหมือนรถเก๋งทั่วไปที่เราใช้กันบนท้องถนนครับผมแต่พิเศษก็คือมีพื้นที่ขนของ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ถูกต้องไหมฮะ
ก็ยังมีพื้นที่กระบะอีกถึงแม้ว่าพื้นที่กระบะเนี่ยอาจจะไม่กว้างเท่าตัวแคป
ครับผม
นะครับแต่ก็ขนได้เหมือนกัน
ครับ
ใช่
ก็ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาคือคนที่มีโอกาสขนของแต่โดยส่วนมากจะเน้นที่ขนครอบครัวขนคนเป็นหลัก
ครอบครัวมากกว่า ใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
สัดส่วนเนี่ยในการขนเนี่ยขนคนมีโอกาสขนคนมากกว่าขนของ
ก็จะเป็นคันนี้เลยถ้าเอาคันที่เราเอามาโชว์จุดเด่นของเขาคืออะไรครับพี่ตั้ม
ตัวนี้ต้องบอกว่าแต่งมาครบเลยนะครับฝากระโปรงคาร์บอน
<laughs> ครับ
ไฟโปรเจคเตอร์
อ่ามีล้อ
อ่า ล้อแม็ก นะครับ
นะฮะไปด้านหลังก็มีท่อ
โอ้มีท่อเหมือนกันโอ้
อ่า
นี่ครับ แม็ก
ก็เรียกว่าครบ
เลย
นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกเป็นสี่ประตูก็คือเราดูจากมือจับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วพอเราเปิดมาแน่นอนว่า
ใช่ครับ อ่า
ห้องโดยสารก็จะเหมือนรถเก๋ง
ใช่
เลยนะครับก็คือจะได้เรื่องความสะดวกสบาย
ความกว้างเท่ากันเลยใช่ครับเก้า
ใช่ บอกได้เลยว่าถ้าใครเน้น ดูแลผู้โดยสารนะครับมากกว่าขนของก็จะเป็นคันนี้บางครอบครัวนะฮะใช้เป็นรถคันเดียวในบ้าน
อ่า
อ่าก็คือเป็นรถยนต์อเนกประสงค์เลยคันเดียวใช้กันทางบ้านเลยไม่ว่าจะขนคนไปเที่ยว
อ่า ครับ
หรือขนของไปทำงาน
ขนของบางคนขายของอะไรเงี้ยครับขายของในตลาด
อ่า ครับ
ขนได้ทั้งของขนทั้งคนไปช่วยขาย
ครับ
ครบเลยจะไปต่างจังหวัด
ก็เรียกเป็น
ก็ขนอุปกรณ์ได้เต็มที่เลย
ถูกต้อง
นะครับ
เรียกว่าเป็นกึ่งกึ่งรถอเนกประสงค์เลย
ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายเลยคันนี้ต้องบอกว่า in trend มากในช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้ Delivery ขนส่ง
อ่า
เออเขาเรียก e-commerce
ครับ
ซื้อของออนไลน์เนี่ยโอ้โห
โลจิสติก
ใช่ คนใช้เยอะมาก
เติบโตมาก
อย่าว่าแต่ใครเลยฮะ เราเองนอนนอนไถๆอยู่ก็สั่งของ
F ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
เอ่อก้าวอาจจะไม่ได้ F ครับ แต่ตากล้อง
อ๋อ
F ให้ก้าว
อ๋อโอเคโอเค
โอเคนะครับผม ก็จะมีเรื่องของการขนส่งเข้ามาซึ่งคันนี้ใช่ไหม
ครับ ถ้างั้นแนะนำเลยดีกว่าครับ
ครับผม
อันนี้เป็นกระบะหัวเดี่ยวนะครับ
ครับ
พร้อมตู้ทึบ
ครับ
เรา
ทำไมถึงเรียกเป็นหัวเดี่ยวครับพี่ตั้ม
ก็คือช่วงเนี่ย
ห้องโดยสารจะมีแค่
ห้องโดยสารช่วยห้องโดยสาร
หนึ่งตอนหรือหนึ่งหนึ่งช่วง
ใช่ครับคือหนึ่งตอนใช่ครับหรือบางบางคนเรียกว่าช่วงยาวเพราะว่าช่วงนี้เขายาวที่สุดเหมาะแก่การขนของมากที่สุดถ้าเทียบกับในบรรดาในบรรดาสามประเภทนี้
อ๋อ เพราะว่า อ๋อ ครับผม ครับ
นะครับอ่า
ก็คือคันนี้จะเน้นบรรทุกเป็นหลักเลย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็นะฮะเรื่องของห้องโดยสารอาจจะไม่ได้ไม่ได้เออเขาเรียกว่าอะไรใหญ่มากนะครับ ก็คือ
อ่าสำหรับเบาะที่นั่งเนี่ยจะมีแค่สองที่นั่ง
ครับ
แค่คนขับและคนนั่งข้างเท่านั้น
อ่าคนขับกับผู้ช่วย
นะ ใช่
ครับผมก็จะมีประมาณนี้
ผู้ช่วย
แต่ว่านะฮะแต่คันนี้ก้าวก้าวบอกเลยว่าเอ่อถ้าสมัยก่อนในหัวเดี่ยวในมุมของเราคิดแล้วรถขนของมันจะแบบว่าดูแบบเอ้ยแย่
อ่า อ่า
แต่ปัจจุบันนี้ก้าวบอกเลยว่ารถสมัยนี้เดี๋ยวพาไปดูภายในก้าวว่าดีนะ
มาดูข้างในกันดีกว่า
ก้าวว่าดีนะอ่าวันนี้ก้าวลองมาเป็นเด็กติดรถนะฮะให้ดูนิดนึงคือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าปัจจุบันนี้รถนะครับที่เป็นรถหัวเดี่ยวไม่แย่แล้วนะดูเบาะดูภายในก้าวว่าสวยมากนะครับ
อ่า มันไม่ได้เป็นเบาะผ้าแบบแต่ก่อนแล้ว
ใช่
อ่าเป็นเบาะหนังเจาะรูระบายด้วย
นะฮะ ถูกต้องนะครับวัสดุภายในทำได้ดี
ไม่เป็นนานๆไม่ร้อน ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอ
ดูสิครับ มีลายเย็บด้วย
อือหือก็เรียกว่า
ดูพิถีพิถัน
ถูก
นะครับ
ก้าวมองว่าขับดีนะส่วนตัวเคยลองก้าวถ่ายรูปทุกคันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก้าวขับรถหัวเดี่ยวเนี่ยที่เป็นในยุคใหม่ๆเนี่ยก้าวบอกได้เลยว่ามันดีกว่าเดิมเยอะนะครับ
ใช่ครับ
เครื่องเสียงยังต่อโทรศัพท์ได้เลยต่อบลูทูธได้เลยคิดดูดิก็อย่างที่บอกคือเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะต่อบลูทูธได้เสียบ
ยู เอสบีก็ได้
ยู เอส บี เสียบ เอ ยู เอ็กซ์
เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้
ห้องโดยสารก็ไม่ได้เล็กแล้วนะไม่ได้เหมือนสมัยก่อนก้าวบอกได้เลยว่าเรื่องของการนั่งดูดิ
อ่า
ก้าวเป็นผู้ช่วยนี่เด็กติดรถนี่หลับเลยคนขับก็ขับไปนะฮะ
สบาย สบายครับ
ก็เรียกว่าครบแต่ที่สำคัญคันนี้ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คันนี้ได้มานอกเหนือจากในส่วนของเอ่อภายในที่ดูดีนะครับเรื่องของสิ่งที่ตามมาอีกเรื่องหนึ่งพี่ตั้มคันนี้นี่เลยฮะปกติรถเขาจะไม่ได้ติดมาแต่คันนี้ได้อะไรมาครับพี่ตั้ม
ได้ตู้ทึบครับเก้า
ครับผมอันนี้อันนี้ประมาณกี่เมตรพี่ตั้ม
นั่นหมายถึงว่า สูงเมตรแปดสิบครับ
เมตรแปดสิบ
เมตรแปดสิบนี่คือเราวัดจากตรงนี้นะ
เขานับจาก อ่า
ใช่
วัดจากเอ่อพื้นรถ
วัดจากพื้นรถ
อ่าก็
ใช่ครับตามกฎหมายเลยครับเข้าห้างได้เข้าอาคารได้
สูงขึ้นไปเมตรแปดสิบ ครับ ก็เรียกว่าอันนี้ก็ถูกกฎหมายครบทุกอย่างมีห้องที่เรียกว่าเก็บสัมภาระข้างในนะครับก็คือพร้อมใช้งานใครที่หารถทำงานนะฮะเดี๋ยวนี้เขาชอบใช้คำว่าอะไรวัยรุ่นสร้างตัว
ดูข้างในนะก้าว อ่า วัยรุ่นสร้างตัว
<laughs> ก็บอกได้เลยรถประมาณนี้นะครับพื้นที่กว้างขวางเก็บของได้เยอะนะครับ
แข็งแรงครับ
อ่าก็คือขนของเนี่ยอันนี้ต้องบอกได้เลยว่า สร้างงานสร้างอาชีพแน่นอนนะครับ มีไว้นี่ยังไงก็ไม่ตกงานมีงานทำตลอดแน่นอนก็ขอสรุปหัวเดี่ยวนิดนึงนะครับก็สำหรับรถที่เป็นหัวเดี่ยวนะครับก็คือรถที่มีฝั่งห้องโดยสารเพียงแค่เอ่อตอนเดียว
อ่ะ ตอนเดียวใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะได้พื้นที่ของการขนของมากที่สุด
เต็มที่เลย
แล้วที่สำคัญเลยเรื่องเรื่องของจุดเด่นของรุ่นอย่างนึงก็คือเรื่องของราคาถูกไหมพี่ตั้ม
ใช่ครับ
ราคาก็จะ
ราคาย่อมเยาครับ
ย่อมเยาที่สุด
ใช่ครับ
อ่าย่อมเยาที่สุดนะครับแต่แน่นอนว่าในความย่อมเยาในความเอ่อตอนเดียวมันสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้เราได้นะครับผมนะครับก็แน่นอนว่าเหมาะกับใครเหมาะกับสายโลจิสติกต่างๆนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
คนที่ทำอาชีพอาจจะรับเหมาอาจจะส่งขนส่ง
อ่าครับ
นะครับตรงนี้เน้นอย่างนี้เป็นหลักก็คือ
ครับ
รับเอ่อได้ได้ข้อดีตรงนี้ไปเต็มๆ
ใช่เน้นขนของเลยต้องบอกว่าเน้นขนของเลยอ่า
ครับ อ่ะโอเคพี่ตั้มครับเดี๋ยวพี่ตั้มช่วยสรุปนิดนึงว่าทำไมต้องเป็นรถกระบะครับพี่ทำไมต้องใช้รถกระบะครับเชิญครับพี่ตั้ม
อ่าโอเคพี่สรุปสั้นๆแล้วกันนะ ทำไมต้องรถกระบะนะครับเพราะขนคนได้เยอะขนของได้เป็นตันราคาน้ำมันก็ถูกใจอะไรก็หาง่ายช่วงล่างก็แข็งแรงจะดัดแปลงก็ไม่ยากอยากใส่แม็กซิ่งซิ่งจะฟุ้งฟิ้งหรือหล่อเข้มจะจัดเต็มหรือแต่งเบาเราก็ทำได้ทั้งหมดเลยครับผม
ครับ
นี่คือข้อดีของกระบะนะครับ
โอ้โห ครับผมรอบหน้าต้องเรียนเชิญพี่ตั้มเดอะแรปเปอร์มาอีกรอบนึงนะ <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับพี่ตั้มกับ
ได้นะครับ อ่า ได้ครับ
Sumo Car ของเรานะครับหารถสวยโม่ช่วยได้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
โม่ช่วยได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ